สบายดีมูเ่เพื่อนทุกๆคนเมื่อนี้เขาพคบข่าวประเจ้าตามเคยอนุรักษ์ซีมาาเทพเมื่อนี้ข่าวประเจ้าก็จะมาสอนเกี่ยวกับวิธีปลดล็อกมหัห้าจอคอมพิวเตอร์ด้วยขันตอนแดกให้ห้างไปเดือกทีคอนโทรพารแนลเนาะของบางคนอาจจะบบปรากฏอยู่หน้าเดสก์ท็อปเนาะให้ห้างไปเดือกทีบอลขนวัญาเนาะเดี๋ยวพิมพ์ส่ว่าคอนโทรพฟรแนลเนาะ เมือนึ้นคืนวเเ็นเดเอาคลิกออกบัดหนึ่งเมื่อหอดขั้นตอนเดียวเฮาเลือกที่ user account คลิกที่ user account อีกเท่านึงเนะาะเมื่อเข้ามาพอหน้าตานี่เดียวแฮ้าเวเลือกที่ manage another account เนะาะฮ้วคลิกมีบัตรหนึ่ง แล้วเมื่อหอดหน้าต่างนี่แ้เเวเลือกที่ s e เ the password อร์เนาะอ่าอีกแบบหนึ่งแล้วบันนี้แห้ห้อใส่รหัสผ่านตกกัวเก่าเขาเนะที่ห้อใส่หลอกหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขานะอแล้วห้อก็กดที เซ็งพาสเวิร์ดเนาะนี่เนาะเพียงเท่านี้มันก็จะปลดล็อกหน้าจอคอมพิวเตอร์ไอ้ห้าแล้วเนาะนี่เนาะบัดนี้ถ้าว่าทุกคนต้องการเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่เนาะให้ห้ามาทีเซ็ตเอ่อพาสเวิร์ดเนาะอ่าแล้วคลิกบัตรหนึง่งอ่าอ่าถ้าห้าต้องการจะสร้างรหัสผ่านใหม่ เขาก็ใส่รห,หัสผ่านใหม่ได้เลยเลยนาะแล้วคอนเฟิร์มให้มันแล้วก็มาเดี๋ยวทีเซตพาสเวิร์ดเนาะเพียงเท่านี้มันก็จะสารห,หัสผ่านใหม่ให้หน่เนาะบัดน,นี้เมื่อเขากดล็อกนะครับหน้าจอคอมพิวเตอร์ของเขาเรียบร้อให้เนาะตามขั้นตอนหากดปุ่มมินโน่และปุ่มตัว L ในแป้นพิมพ์พร้อมกันเนาะเพื่อจะเซ็ตว่าเขาได้๋ยกดล็อกรหัสหน้าจอคอมพิวเตอร์ให้ร้อยเนาะ อ่าแล้วก,กดปุ่มบินโด L ในแผ่นพิมพ์เนาะปึ๊บอ่ามันก็จะควบหน้าตาแบบนี้เนาะโวยที่มันจะบระทวงรหัสผ่านก็คือห่อเลยปุ๊บนะฮะเดบบ่อยเนาะอ่านันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ขาปะเจ้าก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะสำหรับคลิปหมาขาปะเจา้าจะมาสอนเกี่ยวกักนกนะครับฝากทุกคนติดตามเกตุเฮาวไว้ด้วยเด้อ ก็ขอ,ขอบใจ